หืมอ่ะใช่ มา วันนี้เล่น Dead by Daylight นะ มันรู้สึกไม่ได้เล่น L มาหลายวันแล้ว <laughs> ช่วงนี้ติด Dead by Daylight เพราะว่าเนี่ยผมปั่น quest ลิฟต์ตอนเนี้ยตอนนี้เวล53แล้ว เต็ม 70 ไม่รู้ทันไหมเหลืออีก 3 วันนะ quest เซอร์เนี่ยทำเสร็จหมดละเหลือแต่ quest killer <laughs> มีผมตื่นมาคนเดียว เห็นไหม ใส่ offer แผนที่ระดับต่ำมันก็มีโอกาสเล็กน้อยนะที่จะได้ ก็เลยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลแทนนะ ศูนย์บำบัด ได้ยินเสียงเปิดกล่อง เมื่อกี้เฟิงหมินนี่เปิดกล่องว่า เอ้ยไม่น่าใช่ อ๋อเสียงหน้าต่าง แผนที่นี้ rework ใหม่แล้วไม่น่ากลัวน่ากลัวตรงนี้แหละ น่ากลัวตรงที่แบบหน้าต่างมันนั่นแหละโดนลมกระแทกแล้วก็ปุ๊บปักปุ๊บปักอ่ะ อ๋อมาเหรอ มาว่ะมาว่ะโอนี้ว่ะอ้าวหนึ่งดาบไปจังหวะนี้ หนึ่งดาบไปหนึ่งดาบไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอนี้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  ไล่ผมไหมเนี่ยไล่ผมไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเคแล้วไปแล้วไป ไล่คนเจ็บนะ เวลาโอนี้ตีคนเจ็บแล้วแบบมันจะ drop เม็ดเลือด <laughs> เออ drop เม็ดเลือดไว้ให้เขาเก็บไว้ใช้ skill เสร็จไปหนึ่งเครื่อง โอเค ตอนนี้โอนี้มี skill แล้วเรียบร้อย เขาเรียกว่า ulti ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเรียกว่า ulti นะ ก็ได้ครับ <laughs> ขอแค่เข้าใจตรงกันก็พอ ผมเรียกว่า skill นะฮะ ความสามารถนั่นเอง คนนี้ไม่มี rune นะ ใช่ ไม่มี rune เพราะว่าถ้ามี rune ต้องไอ้นั่น วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งละวิ่งละ วิ่งละวิ่งเจอใครปะ วิ่งเจอใครปะ วิ่งเจอใครปะวิ่งเจอใครปะวิ่งเจอใครปะอ๋อวิ่งเจอวิ่งเจอ เฮ้ยวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเฮ้ยวิ่งกลับมาอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ จะฮิวก่อนใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ มาฮิวก่อนนี่ฮิวก่อนฮิวก่อน เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปก่อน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  ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ เขาเห็นแน่เลย สร้างรอยเท้าไว้นะ เมื่อกี้เครื่องที่เราปั่นอยู่ตรงไหนวะเข้าตู้เหรอ ไม่เข้าตู้กระโดดหน้าต่างแน่ๆแหละ แล้วโดนนั่นไป อ๋อพังเครื่องที่เราปั่นนะ ไปละไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้ ไม่ได้ผม ถ้าเขาอยู่แถวนี้ผมดึงไม่ได้ผมไม่มี borrow time ใช่เดี๋ยวเพื่อนจะโดนย้ำ ผมไม่อยากให้เพื่อนโดนย้ำแล้วก็ตาย เออ วะ ไล่เก็บจนได้เลยเหรอเอาจริงเด้ ไล่เก็บเม็ดเลือดจนได้เลยวะ เมื่อกี้เราปั่นเครื่องไว้ตรงไหนนะ ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่น่าใช่มุมที่ดีในการจะปั่นเครื่องเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคดูก่อน ขอส่องหน่อย เหรอ <laughs> มีคนอยากดูอะ แต่ผมตอนนี้ผมไม่รู้จะทำไงอยู่ในเกมอยู่ มาปะมาปะ เอาจริงเอาจริงมาปะมาปะ ไล่เพื่อนอยู่ มามาปั่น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  ปั่นกันปั่นกัน ปั่นกันปั่นกัน มามาปั่นปั่น เหลือเครื่องเดียวแล้วเหลือเครื่องเดียวแล้ว นี่เห็นไหมแต้มปั่นใกล้เต็มละ เพราะว่าไอ้ perk พิสูจน์ตนอ่ะมันทำให้ <laughs> แบบ co-op action มันได้แต้มเพิ่มเป็น2เท่า เครื่องนี้ปั่นแล้วเครื่องนี้ปั่นแล้วเครื่องกลางปั่นแล้ว เหลือตรงไหนวะ เหลือเครื่องกลางห้องปะเครื่องกลางห้องเสร็จแล้ว เหลือฝั่งนู้น เหลือฝั่งนู้นเหลืออีกฝั่งหนึ่ง เหลือฝั่งนี้เครื่องนี้เสร็จแล้วแปลว่านู่นฝั่งนู้นเลย ฝั่งที่เล่นกันอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็โอเค ก็โอเคนะครับ โดนฟันร่วงไป โอ้ลง basement ว่ะ โอ้ยากแล้ว basement ลงยากแล้ว basement basement นี่ยากแล้ว basement นี่ยากแล้ว บาร์บีคิวป่ะบาร์บีคิวป่ะ บาร์บีคิวป่ะบาร์บีคิวป่ะ ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีบาร์บีคิวน่าจะนั่น โอเคเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เข้าไปนู่นแล้วเข้าไปนู่นแล้ว ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เขาเดินอ้อมห้องน้ำอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยเห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะแตกปะน่ะแตกปะน่ะ Borrowed Time ว่ะ เอาว่ะมี Borrowed Time ว่ะ เชี่ยแล้วแม่งมา หนี หนี โอ้ my goodness โอ้ my goodness ตายยังวะยังมั้ง ยังเพื่อนดึงก่อนเข้าเฟส2เอาลงข้างล่างอีกแล้วเหรอ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยืนเฝ้าเลย เอ็ดเคยืนเฝ้าเลยวะอ๋อไม่เฝ้านะ แล้วไปนึกว่าเฝ้า ไม่ครับไม่ครับไม่คุยครับไม่คุย อุ้ยหนึ่งดาบหนึ่งดาบไปจังหวะนี้ ไล่ต่อปะไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อ ดึงเลยเพื่อนดึงเลยเพื่อนไล่ต่อไล่ต่อ เขาไล่ต่อเขาไล่ต่อ ดึงเข้ามาเล่นตรงกลางดีกว่าวะ <laughs> ไมเกมไป ไมเกมไป ไมเกมไปจังหวะนี้ มานี่อยู่ตรงนี้เพื่อน อ้าวอ้าว โอ้ยดอกนี้โดนแล้ว ครั้งแรก รู้สึกว่าเราจะโดนแขวนครั้งแรกใช่ปะ น่าจะทันอยู่มั้ง เพื่อนน่าจะปั่นเครื่องนั้นทันอยู่มั้งนะ ปั่น2เครื่องแยกกัน Iron Grab Iron Grab Killer มี Iron Grab เปิด ulti วิ่งไปเครื่องแน่เลย เปิด ulti วิ่งไปเครื่อง ไม่รู้ว่าเจอไหม แต่น่าจะทืบเครื่องก่อน เดี๋ยวถ้าดึงแล้วแบบต้อง กลับมากลับมา เขากลับมาเขากลับมา วะ วะ โดดข้ามไปแล้วยังโดนนะ ไม่เป็นไร แทงหลังไป จึ๊กไปโอเค มา โอเค เพื่อนปั่นเครื่องเสร็จแล้วเครื่องสุดท้ายเสร็จแล้ว ตามปะ ตามปะ ถามจริง ถามจริง ตามปะ ตามปะตามปะอ้าวไม่ให้เข้าไม้ด้วย เป็น killer ที่ฉลาดจัดเป็น killer ที่ฉลาดจัดอันแน่ไมเกมไมเกมไม่ไมไม่ไมครับไม่ไม ไม่ไมแล้วไม่ไมแล้วเกมอ่ะไม่เอาแล้วไม่เอาไมเกมแล้ว ปิ๊บไม่โดน เอาวะ ยื้อเวลาให้เพื่อนยื้อเวลาให้เพื่อน ยังไงเราก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ เราก็ยื้อเวลาให้เพื่อนไป เอาดิเอาดิไม่พังไม้นี้ก็วนทั้งวันอ่ะบอกเลยไม่พังไม้นี้ก็วนทั้งวันอ่ะบอกเลย ไม่ทัน ไม่ทันเอาดิเอาดินายจะพังไหมนายต้องพังไม้นี้นะเพื่อน อาจจะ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  <laughs> คือมันไม่มีไม้แล้วยังไงก็ตายอยู่แล้วยอมไป โอเค เพื่อนเราสองคนIron Grab ครั้งสุดท้ายละตายละ เฮ้ยไม่ตายวะ ไม่ตายไม่ตายก็ปล่อยตายดีกว่า ให้เพื่อนออก ยอมให้เพื่อนออกดีกว่า ไม่งั้นเขาก็ ไม่งั้นเขาก็จะแบบคุมโซนน่ะ ออกแนวเฝ้าๆหน่อยคุมโซนสักหน่อย เราก็ตายดีกว่าแล้วก็ให้เพื่อนออก น่าจะออกได้ไหม คิดว่านะ อ่าฮะรอด2คนจริงด้วย killer เอาบัตรปาร์ตี้มา Iron Grasp จริงด้วยเห็นไหมตอนดิ้นมันขึ้นเป็นหลอดสีแดงนะก็เลยรู้ แล้วนี่เทวทัน โลหิตกลางวันอ๋อ perk ของโอนี้ทั้งนั้นเลยนี่หว่า คุณยุทธชินเออจริงด้วยใส่ perk โอนี้มาล้วนๆเลยนี่หว่า ก็ respect ครับเกมนี้ GG ไป